ใช่ฮะไร่องุ่นการดาร้านกาแฟร้านอาหารนี่อยู่ที่ในตัวอำเภอเมืองกาญจนบุรีเลย พอท่านขับมาจากกทมพอเข้าถึง เขตตัว จังหวัดกาญจนบุรี อยู่หลังโรบินสันเนี่ยฮะโรบินสันกาญจนบุรีมันมีอยู่แห่งเดียวฮะ สวนองุ่นผมอยู่ติดกับ ไทยวัสดุเลยใกล้ๆโรบินสันเนี่ยครับ อากาศไม่ร้อนครับ อากาศสบาย กาญจนบุรีป่าเขาเยอะนะฮะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะเลยช่วงหยุดสามวันเนี่ยนะ โชคดีนะโชคดีนะโชคดีนะเออโชคดีหวัดดีโลก
ไปเวียนเทียน
อ่าจะไปเวียนเทียน สงสัยนัดแฟนละมั้งอย่างเดียว นะ อ่าหวัดดีเลยหวัดดีหวัดดีว่าครับโชคดีลูก ขอให้เจอเนื้อคู่ที่เวียนเทียนนี่แหละว่าเรียนไม่จบแน่เลย <laughs> ลูกหลานมาหาฮะ มาคุณแม่ไปเมื่อกี้นี้แปดสิบเจ็ดแล้วมารถเข็นมาก็ อ้อนลูกให้พามาทุกอาทิตย์เลย นะฮะมา ใช่ใช่ครับ แปดสิบเจ็ดที่นั่งเมื่อกี้เนี้ย แล้วคุณลุงที่นั่งตรงโน้นนะที่ว่า นั่นเอารถตู้มารถเข็นมาเหมือนกันนั่นเก้าสิบสี่ คือนอนฟังเสียงผมพูดทุกวันเลยมาเนี่ย ไอ เอฟ ซี เอฟ ซี ผมครับ เอฟ ซี เก้าสิบสี่ก็มีเดี๋ยวผมรอ เอฟ ซี อายุร้อยกว่านะฮะมา ลูกหลานต้องเปิดเสียงผมให้ คุณปู่เขาฟังแล้วก็หลับไปทุกวันหวัดดีลูกหวัดดีครับมา
ตั้งแต่แรกๆเลย
ครับมาครับ
ร้อยกว่านี่ก็มาเปเลยมั้งคะ
ฮะ เอฟ ซี มีทุกระดับครับไป งาน นักนักเรียนนักเรียนชั้นประถมนะครับ แข่งบอลกัน พอเห็น ปู่เรวัตลงไปก็หยุดแข่งเลยครับหยุดแข่งมาถ่ายรูปนะฮะ เอฟ ซี เอฟ ซี รุ่นเล็ก ใครน้อยใจบอกคุณลุงเมินผม
อย่างนี้
ไอ้โปรติว่าแบ็กซิสนี่อย่างนี้ก่อนครับเริ่มต้นเลยเนี่ย ผมเอาจุดเริ่มต้นก่อนนะครับที่ทำไมผมมากินในโปรติว่าแบ็กซิสเนี่ยนะฮะ เดิมเลยเนี่ยมันยังไม่มีสารสกัดน้ำมันงาดำออกมา ตอนนั้นเนี่ยผมเองเนี่ย มีอัตราเสี่ยงคือสูบบุหรี่ไง ผมก็เห็นว่า สารสกัดไอ้ไอ้น้ำมันไอ้งาดำเนี่ย มันมี สารเซซามีนที่จะช่วยสกัดยับยั้ง ผมก็ซื้อมาซื้อมาเป็นกิโลกิโลฮะแล้วก็มาคั่ว คั่วให้มันหอมหอมหน่อยแล้วก็เคี้ยวกินครับเคี้ยวกินไป เคี้ยวกินมานานนะฮะต่อมามันก็มีผลงานวิจัยออกมา แล้วก็ไปทดสอบว่ามันสามารถที่จะช่วยยับยั้ง ได้นะครับ ก็ซื้อมากินผมซื้อมากินก่อนแล้วครับซื้อมากินก่อนแล้วก่อนที่ผมจะมาพูดเนี่ยนะฮะ ซื้อมากินด้วยตัวเองก่อนแล้วครับ กินแล้วปรากฏว่าผมดันหายปวดปวดแข้งปวดเข่าปวดหลังเนี่ยนะฮะมาเนี่ย เมื่อก่อนต้องกินยาพาราพาราแก้ปวดเลยนะครับ แล้วพอคุณหนุ่มเชิญผมไปออกรายการโหนกระแส พอจบรายการเขาก็ให้ผมมาทีสองกระปุก เขาก็ถามผมว่าเอาไหมผมก็บอกเอาสิพอโทซื้ออยู่นะครับแล้วได้เขาให้ ก็เลยเอามากินนะครับพอไปออกรายการทีเขาให้สองกระปุกสองกระปุก ผมเป็นคนปากกระใจตรงกันนะครับพอดีผมก็บอกว่าดีนะครับ ดีก็บอกว่าดีครับมาเนี่ย จะให้ไป เชียร์ โน่นเชียร์นี่อย่างเงี้ยผมเชียร์ไม่ได้หรอกครับถ้าไม่ดีนี่ มาพูดไม่ได้ชื่อเสียงสร้างมา ทำงานมาสี่สิบสองปีความรู้ก็ระดับ จบปริญญาโท แล้ว นะครับเดี๋ยวมาเสียชื่อ กับไปแนะนำของไม่ดีนี่ผมไม่เอาไม่ทำนะฮะแต่ถ้าดีนี่ผมก็พูดได้เต็มปากนะครับ ไปไหนเขาก็ถาม ว่าดีจริงไหมผมก็บอกดีจริงที่ไม่นั้นจะมาบอกทำไมล่ะนะครับสจออสเพชรบุรีใช่ไหมฮะสจออสเพชรบุรีนี่ สมัยผมรับผิดชอบเป็นชุดปราบปรามมือปืนรับจ้าง และขึ้นบัญชี กลุ่มมือปืนรับจ้างเนี่ยนะครับ เราทำบัญชีสมัยนั้นเรียกบัญชีดำมือปืนรับจ้างนะครับ ตัวสจออสนี่ ตัวเขาไม่ได้เป็นมือปืนแล้วครับ นะครับ เป็นแผนกยังไงอะ คล้ายๆกับ พวกมือปืนชอบไปหาไปขอเงินใช้อะไรใช้อย่างเงี้ยสจออสก็เลี้ยง คล้ายๆไอ้สจออสเนี่ยเหมือนวิทย์ครัวเม็ดทรายนะครับสจออสก็ทำร้านอาหารเปิดร้านอาหารอะไรไปงั้นนะครับ พูดง่ายๆเหมือนแผนกสนับสนุนนะครับใครมือปืนคนไหนจะไปขอเงินขอใช้ขอไถอะไรแกก็ให้ไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะฮะ อยู่ในวงการนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวแสบที่เป็นเป้าหมายที่ผมต้องกำจัดเวลานั้นนะครับ โอ้โหผมทำเป็นเล่มเลยครับเป็นเล่มเลย ทำเป็นเล่มเลยครับทำเป็นเล่มเป็นเครือข่ายพฤติการ พฤติหวัดดีครับพฤติการกลุ่มมือปืนรับจ้าง ผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะครับผมรับผิดชอบที่ภาคเจ็ดเนี่ยตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับจนกระทั่ง ทำหน้าที่ตลอดมาเลยครับ ทำหน้าที่ตลอดมานะครับและปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยผมไปเป็นสารวัตรสืบจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ช่วงนั้นมันก็มีดาวรุ่งขึ้นมานะครับ ตัวสจออสก็ไม่ได้ไปมีบทบาท ไปรับงาน ไปจัดการเป้าหมายคนไหนอะไร แผนก แผนกให้เขาไปขอตังค์อ่ะ ขอสนับสนุนนะครับ โดยส่วนตัวไม่รู้จักกันนะฮะโดยส่วนตัวไม่รู้จักกันผมจะไปเยี่ยมเฉพาะพวก กลุ่มเป้าหมายสำคัญกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายที่ต้องดำเนินการเนี่ยก็จะไปเยี่ยมที่บ้านไปพูดไปคุยนะฮะ ไปเตือนนะครับ เดี๋ยวนะหนูถามมาเยอะอ่านไม่ทัน อ๋ออีกห้าเดือนผมจะไปเป็นทหารแล้วอวยพรหน่อยหนู หนูได้เป็นทหารเนี่ยหนูจับใบดำใบแดงได้แล้วหนูได้มีโอกาสไปเป็นทหารเนี่ย ต้องคิดบวกลูกถือว่าหนูได้มีโอกาสไปฝึก ยุทธวิธีของลูกผู้ชายนะ หนูอย่าสมัครใจไปเป็นทหารรับใช้ประจำบ้านนะไอ้ที่ไปล้างรถทำกับข้าว ถูบ้านไอ้อย่างนั้นเสียฟอร์มชายชาติทหาร อยู่กองร้อยฝึกมีสถานการณ์ภาค ใต้ภาคเหนือภาคอีสานหนูสมัครไปเลย ดวงคนเราไม่ตายไม่มีทางตายครับขอให้หนูแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ตั้งใจฝึกนะแล้ว มันจะมีโครงการอย่างนี้ครับใครที่เป็นพลทหารเกณฑ์แล้วก็ความประพฤติเรียบร้อยนะแล้วก็จบมาเนี่ย ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยนะครับก็มีนโยบายว่าให้รับทหารเกณฑ์ เนี่ยเข้ามาเป็นตำรวจตระเวนชายแดน แล้วก็เอามาฝึกต่ออีกหน่อยหนึ่งให้รู้ยุทธวิธีของตำรวจ เพราะเด็กพวกนี้มันโดนฝึกมาด้วยทหารเขาฝึกมาแล้วสองปีแล้วมันคล่องแล้วไง เราก็เลือกคนที่ดีๆทางผู้บังคับบัญชาเขารับรองว่ามีความประพฤติดีอย่างเงี้ย เอาเข้ามาเป็นตำรวจและมีประสิทธิภาพกว่า เด็กทั่วไปที่จบม หก แล้วยังไม่เคยเป็นทหาร ผมมันจะทำให้คนเนี่ยอยากเป็นทหารเพิ่มขึ้นผมอยากให้รับทิ้งสี่ห้าพันคนออกมาจากทหารเกณฑ์ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปคนมันจะรีบสมัครเป็นทหารเกณฑ์กันเพราะเป็นบันไดขั้นหนึ่งที่จะมาเป็นตำรวจไงนะครับแต่ถ้า น้องคนไหนไปเป็นทหารเกณฑ์แล้วสามารถพัฒนาขึ้นมาเป็นนายสิบได้ก็ไปทางนายสิบก็ได้ แต่ว่าโอกาสที่จะมาสมัครสอบเป็นตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ย มันจะง่ายกว่าคนอื่นเยอะนะ ให้หนูเต็มใจไปเลยนะครับสองปีแป๊บเดียวนะครับ ถ้าไปแล้วแฟนเลิกกับเราก็ถือว่าโชคดีนะ ไม่ใช่ฮะคือคนไม่มีแฟนเนี่ยคนอยู่ตัวคนเดียวนี่มีความสุขกว่า นะครับ ถ้ามึงมีแฟนมีเมียนะ มีแต่ความทุกข์ไอ้หาหาเงินได้เท่าไหร่เขาก็เอาหมดไม่ได้ใช้ นะครับ เดี๋ยวผมไม่เข้าใจอ่ะมันสมาชิกอันดับ ที่อะไร ขอบคุณน้องส่งกุหลาบมาให้ ส่งของขวัญมาให้ขอบคุณมากครับ ไอ้ ห้าเม็ดเท่ากับเสพใช่ไหมโอ้ยผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับ ผมต้องการให้ไม่ไม่ ให้กฎกระทรวงออกมา อย่าไปกำหนดอย่างนี้ครับคือเขากำหนดอย่างนี้ฮะ เดิมเลยรัฐบาลก่อนๆมาเนี่ยตั้งแต่สมัยท่านนายกทักษิณเนี่ยกำหนดว่า มีไว้ในครอบครองเกินสิบห้าเม็ดเนี่ย ถือเป็นผู้จำหน่ายแต่ตอนนั้นคนไม่กล้าเสพกันนะ คนไม่กล้าเสพนะครับ ต่อมาก็ลดมาเหลือสิบเม็ด แต่กฎกระทรวงปัจจุบันเนี่ยไปกำหนดว่าถ้ามีไว้ในครอบครองห้าเม็ด ให้สันนิษฐาน ให้สันนิษฐานก่อนว่าเป็นผู้เสพ มันก็ลำบากผู้ปฏิบัติเลยพอไปเจอใครมียาบ้าในกระเป๋าห้าเม็ด แทนที่จะจับส่งพนักงานสอบสวน ก็ต้องจับส่งหมอ เพื่อเอาเข้าบำบัดและไอ้คนที่มันไม่สมัครใจบำบัดเนี่ยนะ บำบัดห้าครั้งสิบครั้งแม่งก็ไม่เลิกนะครับ ผมก็ยืนยันเจตนารมณ์คือไม่ใช่เจตนารมณ์ผมไม่มีอำนาจวาสนาอะไรเป็นเพียงข้าราชการเกษียณคนหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เอาประสบการณ์ความรู้และข้อเท็จจริงที่เจอเนี่ย ว่า ท่านอย่าไปกำหนดเลย นะครับหรือจะแก้เป็น ใครมีไว้ในครอบครองเกินหนึ่งเม็ด ถ้าหนึ่งเม็ดเนี่ยถือว่าเป็นผู้เสพซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยแม้แต่หนึ่งเม็ดนะครับ คือผู้เสพเนี่ยต้องประกาศให้มันสมัครใจเข้ามารับการบำบัดอันเนี้ยถือว่าคุณสมัครใจเข้ารับการบำบัดอันเนี้ยถือเป็นผู้เสพ แต่ถ้าตำรวจไปตรวจปัสสาวะเจอฉี่ม่วงและตรวจเจอสาร ต้องห้ามที่ผิดกฎหมายก็ส่งเข้าคุกครับ แต่ไม่ใช่คุกไปขังรวมกับนักโทษหรือไปขังรวมกับผู้ค้ารายใหญ่นะครับมันจะเป็นเครือข่ายกันใหญ่ขึ้นต้องมีคุกสำหรับผู้เสพยาเสพติดคือไปบังคับบำบัดนะครับ ไปบังคับบำบัดนะจะไปสร้างเรือนจำใหม่ตรงไหนก็ได้นะครับ ให้มันไปติดปีสองปีแต่อย่าให้ไปติดเฉยๆนะ เด็กนี่มันไม่กลัวไง พอออกกฎกระทรวงมามันก็คึกคะนองกันดีใจนะครับว่าต่อไปกูมีห้าเม็ดกูไม่ติดคุกแล้ว ตำรวจจับได้ก็ต้องส่งไปบำบัดส่งไปบำบัดก็มันคิดว่ามันไปสนุกสนานไปอบรมอ่ะเหมือนไปเข้าศูนย์ฝึกอบรมอ่ะนะครับ จะกี่เดือนก็มันถือว่ามีข้าวกินสามมื้อ นะครับไปเจอเพื่อนเจอฝูงออกมาเป็นเครือข่ายกันใหญ่ไปเลยแล้วมันก็ไม่เลิกนะครับ แล้วก็มีอาละวาดทุกวัน มีอาละวาดทุกวัน ผมพูดเรื่องยาเสพติดนี่ไม่ได้เลยพอพูดใช้คำว่ายาเสพติดปุ๊บนะ โอ้โห มันขึ้นเหลืองผมทุกครั้งเลยนะครับ คือเขาห้ามพูดผมก็ยังทำไม่เป็นนะไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ไม่รู้อธิบายยังไงมันก็ขึ้นเหลืองขึ้นเหลืองผมก็กลัวช่อง YouTube ผมโดน โดนปิดไปไง นะครับ โดนปิดไป ก็เลยหลบมาทาง ช่องทาง TikTok นี่บ้างนะฮะ เดี๋ยวนะ ไม่สำเร็จสักเคสเดียวอ่าคุณ พยาบาลบอกหนูทำงานเป็นพยาบาลบำบัดผู้เสพยามาสามปีแล้วไม่สำเร็จสักรายเดียวถูกต้องหนู มันจะไปสำเร็จยังไงอ่ะ หนึ่งใจมันไม่อยากเลิกมันถูกตำรวจจับไปก็บังคับ ตำรวจก็เขาให้สันนิษฐานเป็นผู้เสพตำรวจก็ส่งหมอที่โรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลประจำอำเภอก็รับได้ไม่กี่คน ห้าคนสิบคน แล้วแม่หน้าเก่าทั้งนั้นบำบัดเป็นสิบครั้งแม่ก็กลับมาอยู่นั่นแหละ กลับไปก็ไปอาละวาด จะฆ่าพ่อฆ่าแม่ ข้อเท็จจริงเนี้ยผมคิดว่าผู้ใหญ่ผู้บริหาร เขาก็น่าจะรู้นะ ผมว่าต้องให้ คือมันต้องมีการสัมมนาต้องมีการสัมมนาหมอพยาบาลที่บำบัดยาเสพติดเนี่ยนะครับและเจ้าที่ตำรวจเนี่ยถามว่าเด็กๆที่ทำงานเนี่ยมีปัญหาอะไรไหม แล้วก็ทำ case study ออกมาว่าบำบัดไปแล้วนี่มันได้ผลไหมไม่ได้ผลในพวกนี้ก็ไม่ต้องไปบำบัดมันครับ มึงไม่สมัครใจบำบัดก็ ตรวจปัสสาวะเจอสารเสพติดก็ส่งไปอยู่เรือนจำ ส่งไปอยู่เรือนจำ แล้วอย่าให้มันอยู่เฉยๆนะไม่ใช่ว่าให้มันกินสามมื้อเฉยๆนะ เช้ามาก็เอาแม่นมาลอกท่อกทมทั้งหมด นะครับเช้ามาไปกวาดถนนจังหวัดกาญจนบุรีเส้นไหนก็ได้บังคับมันมาเย็นก็ให้มันกลับไป มึงไม่ทำงานก็ไม่ให้มีข้าวกินเนี่ย มันจะได้รู้ว่าลำบากนะ นะครับหญ้าสองข้างทาง ถนนหลวง สวัสดีครับ เชิญ
อยากจะรบกวนดูไลฟ์อยู่นะอยากจะให้พูดถึงกรณีน้องนุ่นนิดนึง
อ่ะ ใครนะ
น้องนุ่น
น้องนุ่นคือใครอะ ไม่ได้ดูข่าวเลย
อ้าวเหรอคะ
ฮะน้องนุ่นคืออะไรนะ
พลอยที่ว่าโดน โดนฆ่า
โดนฆ่าผัวฆ่าใช่ไหม
มีคนคอมเมนต์หลายคนเลยว่าให้ท่านพูดถึงเรื่องนี้นิดนึง
คดีน้องนุ่นใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ดูข่าวเลยมันจะด่าเขาไม่ถูกวะที่ วิจารณ์ไม่ถูก
แต่แต่มีคนคอมเมนต์ว่าน้องพลอยหายไปเนี่ย
โอ้ยน้องพรปล่อยเขาเถอะป่านนี้เออ ไปบวชชีแล้วละมั้งน้องพร นะครับ คือ ผมไม่ได้ดูข่าวน้องนุ่นอะไรเลยนะครับ ภารกิจวันๆก็วุ่น วุ่น ตอนนี้ส่วนใหญ่ประเด็นที่จะมาวิเคราะห์เนี่ยถ้าเป็นประเด็นใหญ่ๆก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาน้องนุ่งก็โทรมาว่าอาจารย์ช่วยวิเคราะห์เรื่องนี้หน่อย อันนี้ก็จะรู้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เสื้อสวยซื้อที่ไหนใช่ไหมครับ เขาซื้อมาให้ครับซื้อที่ห้าง อะไรห้างเซ็นทรัลมั้งฮะ ซื้อให้ตอน ตอนวันเกิดนะครับ ตอนวันเกิด ไอ้ผมก็ใส่เสื้ออย่างเงี้ยตลอดเลย ใส่เสื้อ สมัยก่อนผมซื้อเองซื้อที่บิ๊กซีนครปฐมเนี่ยตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้จำราคาไม่ได้สามร้อยกว่าบาทหรือร้อยกว่าร้อยกว่าบาทมั้ง ร้อยน่าจะร้อยเจ็ดสิบห้าบาทซื้อทิ้งสองโหลเลยนะ เนี่ยลายอย่างเงี้ยแต่ผมจะเอาผ้านิ่มๆไงถ้าซักแล้วนิ่มๆอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคน ยี่ห้ออะไรตราอะไรอยู่ข้างหลังนี่เลาะทิ้งหมด มันคันมันคันฮะมันคัน มันคัน เราก็ ผมเพียงแต่ว่ามันเป็น อาภรณ์ห่มร่างกายเท่านั้นแหละลิงมันยังไม่ต้องใส่เสื้อเลยเออมันก็ยังอยู่มันได้นะฮะ ผมก็วุ่นวายกว่าลิงนะต้องใส่ทั้งแว่นนะลิงมันก็สายตาสั้นไม่ต้องใส่แว่นนะผมต้องใส่แว่น ไอ้ใครถามเรื่องกระสุนก็เข้าหลามอีกแล้วเดี๋ยวมึงกูโดนบล็อกอีกแล้วเนี่ยมาเนี่ยนะฮะ อ่าอย่างนี้ลูกกระสุนข้าวหลามที่หนูเก็บไว้นานๆจะต้องทำอะไรไหมครับก่อนที่จะเอาออกมาใช้งาน หนึ่งหนูหา ฝาขนมปังที่เป็นสังกะสีอ่ะ และหนูเอาตากแดดเลยนะ ตากแดดสามสามวันสามคืนอ้าวว่าไงแป้งนาโนดแม่มาอีกแล้วนะ <laughs> กูว่าแป้งตัวปลอมวะเนี่ยมาเนี่ยนะฮะ อ่า TikTok มันบ้ามันห้ามพูดราคาห้ามขายของเออเอา ผมก็ไม่รู้นะครับมันบล็อกผมไปแล้วนะฮะอ่าถ้าเกิดว่าเก็บไว้เนี่ยมันอาจจะมีความชื้นอยู่หรือหนูเก็บในอุณหภูมิอยู่ในห้ององค์ห้องแอร์อะไรเนี่ยมันอาจจะทำให้ดินดินปืนในนั้นเนี่ยนั่น วิธีแก้ง่ายๆคือหนูต้องเอามาตากแดดสามแดดก่อน ให้ร้อนจีจับลูกข้าวหลามไม่ได้เลยเนี่ยอันนั้นนะ แล้วก็ลองไปใช้ดูก็จะใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหลามลูกซองหรือเป็นข้าวหลาม สั้นนะครับมา ผมยังไม่ค่อยเป็นไง เฮ้ยใครให้เอาลูกข้าวหลามไปเข้าไมโครเวฟวะ ผมไม่เคยนะลูก เดี๋ยวมันระเบิดมา ไม่ได้อย่างหนูอย่าไปเข้าทะลึ่ง เอาไปตากแดดลูก คนโบราณเขาถามว่าทำไมเอาลูกข้าวหลามมาตากแดดสามแดดใช่ไหมเขาถือว่า บูชาพระอาทิตย์ที่จริงไม่ใช่บูชาพระอาทิตย์แล้วครับเขาไปตากแดดให้มันร้อนเพื่อให้ความชื้นมันมันออกไปไง นะครับ อย่าไปเข้าไมโครเวฟนะลูกนะ ยังไม่มีใครเขาสั่งเขาสอนนะ ไม่ได้ ร้านอาหารไร่องุ่นกานดาใช่ไหมฮะอยู่หลัง หลังไทยวัสดุ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีฮะน้ำบูดูได้รับเรียบร้อยแล้วครับทานแล้วครับอร่อยครับขอบคุณมากครับ โอ้ยน้ำบูดูผมไปอยู่ ประดังเบซาซะสองปีไง กินที่อร่อย คือผมไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆผมที่เป็นมุสลิมเนี่ย ยามเขาถือศีลอดผมก็ต้องอดกับเขาไปด้วยนะครับ พอเขาออกจากถือศีลอดแล้วก็โอชีวิตมีความสุขผมก็มีกินไปด้วยนะครับอาหารหลักก็คือน้ำบูดูเนี่ยครับ น้ำพริกกะปิน้ำบูดู เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้กินแล้วครับยาแก้ปวดเข่านะฮะ เมื่อก่อนก็ กินทั้งยาคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดยาพารานะฮะ กลัวมันจะลงตับนะฮะ ตอนนี้ก็มากินนี่เนี่ยไอไอโปรติว่าแบ็กซิสเนี่ยฮะ ท่านลองดูครับ สองกระปุกเนี่ยก็รู้เรื่องแล้วนะครับ ใช่นะฮะ ผมผมไม่เคยใส่ร้ายป้ายสีใช่ครับผมไม่เคยใส่ร้ายป้ายสีใครครับแต่เป็นคนถ้าอึดอัดใจผมไปด่าผมก็ไปด่าตรงๆเลยครับ ไปด่าตรงๆ ข้าวหลามสิบเอ็ดกับสามแปดใช่ไหมครับโอ้โหสิบเอ็ดแรงกว่าสิลูกสิบเอ็ดแรงกว่า ดีกว่าเหนือกว่า เปรียบเทียบกันก็ ถ้าเป็นรถชนนะ สามแปดก็เหมือนขับมอเตอร์ไซค์ชนน่ะ ถ้าสิบเอ็ดก็เหมือนรถปิกอัพชนน่ะหนูก็เทียบเอา ถ้าสี่สี่ก็รถหกล้อชนน่ะ นะครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี จากปัตตานีส่งปลาสดมาให้นะครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนระวังตัวมากนะ ผมกลัว เวลาใครเอาอะไรให้กินเนี่ยผมไม่กล้ากินนะกลัวเขาคุกแลนเนต แต่เดี๋ยวนี้ใครส่งอะไรมาให้กินหมดตายเป็นตายมาเนี่ยนะฮะ
ท่านไม่กลัวไซยาไนด์เหรอครับท่านไม่กลัวไซยาไนด์เหรอ
ทำไมกลัวไอแอมไซยาไนด์ก็ไม่เป็นไรถ้าเราถึงคราวที่จะต้องตายเนี่ยนะก็ถือว่าหมดบุญหมดกรรมกันไป มาเนี่ยไประแวงแล้วโรคจิตเปล่าๆตอนนี้ปล่อยวางไม่ได้ระวังตัว อะไรแล้วครับหมดแล้ว ข้าวหลามข้าวเหลิมไม่พกแล้วพกแม่นอุปกรณ์ไอทีเนี่ยทั้งแบต power bank ไมค์ขาตั้งอะไรนะครับมาเนี่ย
สนามก็เข้าสนามสอบเลย
ครับแล้วก็คนก็มองว่าผมเนี่ยโหดร้ายผมก็เลย มาเปลี่ยนบุคลิก ให้เป็นตลกโปกฮาร้องเพลงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะเผื่อเขาจะได้ลืมความ ความน่ากลัวในอดีตเราไปได้นะฮะก็ผมคิดว่า แม้แต่องคุลิมานถือดาบ สังหารผู้คนมายังไปห่ม ผ้าเหลืองเป็น พระสงฆ์ แล้วก็สำเร็จอรหันต์ได้เลยนะครับเผื่อผมจะเป็นองคุลิมานบ้าง ไอ้ไอ้ที่ที่ท่านแต้มบอกว่ายาโดบหรือไอ้โอ๊กอะไรบอกว่ายาโดบเนี่ยท่านอย่าไปพิเรนกินนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกฮะสมัยปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเนี่ย มีคนเอากาแฟโสมอย่างเงี้ยมาให้กิน มาให้กินนะครับ ผมก็ได้มาฟรีกล่องหนึ่ง ผมไปประชุมตอนนั้นผมเป็นผู้บังคับการจังหวัดปีห้าสิบขึ้นปีห้าสิบตุลาสี่เก้าฮะผมเป็นพลตรีเป็นผู้บังคับการ ก็มาแจกบอกกาแฟโสม ใครจะกินบ้าง มีในช่างแขวงการทางจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย เอาไปกิน หัวใจวายตายห่าเลย ตายวันนั้นเลยต้องไปงานศพมันน่ะโอ้ยอย่าไปพี่เลนกินนะครับมาเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับ อย่าอย่าอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อยาบำรุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเอาอะไรใส่มาให้ทิงเจอขาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับที่เขาให้ม้ากินเวลาจะให้ม้าผสมพันธุ์นะครับ อย่าอย่าไปเชื่ออย่าไปกินนะครับมาเนี่ย ยิ่งของอินเดียของจีนของ ไอ้นั่นนี่ยิ่งแย่ใหญ่เลยอย่าอย่าไปกินอันตรายฮะ ไอ้ขาตั้งผมนี่มันไม่ดีไง มันราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยไอ้ฮะพัดลมลงมาก็มันโยกเยกโยกเยกเหมือนพายุจะเข้าอย่างเงี้ย
เรียนใหม่ไป
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ค่ะท่าน
ไม่ใช่ผมมีอีกขาหนึ่งฮะ
ส่งพัสดุมา
ไม่ผมมีอีกขาหนึ่งแต่ว่าเด็กมันเอาไปเก็บไหนก็ไม่รู้ผมเลยเอาอีอันนี้อันนี้เป็นไม้เซลฟี่ไงเอาตั้งเนี่ยผมก็ว่าเอ๊ะหน้าผมทำไมมันโยก แอร์มันลงตรงนี้แล้วมันก็เป่าไปเหมือนใบไม้เลยนะนี่ขนาดโทรศัพท์นะ ครับ ไปทำงานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่เล่าไม่ได้เลย นะครับ ภูมิกับโจ้ถุงดำ โจ้ถุงดำรู้จักสิครับโอ้โหทำไมจะไม่รู้จักอ่ะ คือ ผมไปเป็นผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดเนี่ย ไอ้ ผู้กำกับโจ้เนี่ยเขาเป็นสารวัตรเป็นสารวัตรอยู่ที่ผม ที่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด ผมก็ จำไม่ได้อะ สมัยก่อนผมเป็นรองผู้กำกับสามร้อยยอด แล้วผมเคยจับเด็กคนเนี้ย ไอ้โจ้เนี่ย มันขับรถมา เป็นรถมาเลไม่มีทะเบียน จับมาแล้วก็ ผมให้ไปเอาเอกสารมาแสดงก็มีผู้บังคับบัญชาทางเรียนในร้อยว่ามันเป็นเด็กนักเรียนในร้อยแล้วมันไปเที่ยว รถซื้อมาก็ ชี้แจงมาอะไรมา ว่าเป็นเด็กนักเรียนในร้อยตำรวจจริงๆผมก็ปล่อยไป ตอนนั้นผมก็ไม่มีความรู้แล้วครับว่ารถมันลักมาจากมาเลหรือว่ามันไปซื้อมาเลแล้วก็แจ้งหายเอาเงินประกันมานะครับ จนกระทั่งผมมาเป็นผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดเมื่อปีห้าเจ็ดเนี่ย ตุลาห้าเจ็ดเนี่ย ก็เข้ามาตอนนั้นไอ้โจ้เป็นสารวัตรแล้วนะครับ รับผิดชอบสนามบินดอนเมือง ถือว่า ใหญ่เลยนะครับเพราะว่าคนร้ายคนขนยาเสพติดมันไม่นั่งรถบัสโดยสารนั่งรถไฟแล้วมันนั่งเครื่องบินกันแล้วผมก็ต้องการส่งเป้าหมายไปว่าโจ้มึงสกัดจับคนร้ายบ้าง เช็คกับทางสายการบินบ้างว่ามีคนร้ายที่เป็นเป้าหมายเราไหม จะได้จับ ผ่านมาหกเดือนแม่งจับใครไม่ได้สักคนหนึ่ง ผมไปสนามบินดอนเมืองก็ไม่เจอโจ้ เอ้ย อันนี้มันลูกศิษย์ผมนะลูกน้องผมนะ ผมก็เลยบอกผมเซ็นย้ายไปแล้วครับแก้ไขไม่ได้นะครับ ท่านจะย้ายผมก็ย้ายต่อไปก็แล้วกัน มันก็เลยทำเรื่อง ขอ นี่ผมให้มาประจำสปกที่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะคือไม่ให้ทำงานตรงนั้นแล้วผมก็ตั้งคนอื่นไปแทนนะฮะ มันก็เลยทำเรื่องขอไปนั่งหน้าห้องรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านนั้นนะครับ แล้วจะมาขอผมขึ้นรองผู้กำกับผมบอกไม่ให้ขึ้นหรอกผลงานไม่มีถ้ามีผลงานดิจะให้ขึ้นนะครับ จะมาวิ่งผมอะผมก็ด่าไปสอนไปแต่ก็ไม่ได้เกลียดมันแล้วครับมองเป็นลูกเป็นหลานตอนนั้นมันบ้าติดดาราไง ติดนางเอกหนังอะไรไม่รู้มาเนี่ยนะฮะและงานการไม่ทำนะครับ เดี๋ยวไลฟ์ไม่นานนะครับเพราะว่าเสาไลฟ์ผมมันจะโค่นเนี่ยกระดอกกระแดกกระดอกกระแดก